ก่อนรับชมคลิปฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาชม ผักของเราที่เพาะไว้นะคะ นี่ค่ะ mini cos ของเรานะคะ อันนี้ก็เหลืองๆค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฝนตกใส่เยอะไปหรือเปล่านะคะสแลนก็สองชั้นแล้วนะคะทุกคน ผักชีก็ไม่ค่อยโตนะคะ อันนี้อันเก่านะ ก็เริ่มจะโรยราไปแล้ว นี่อันนี้เป็นขึ้นช่ายนะคะ หรือว่าตังโอนะกำลังงามเลยค่ะ ได้เวลาเอาลงกล่องแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เราสะดวกก่อนนะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เสร็จ <laughs> คลิปต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปลงกล่อง อันนี้ก็เป็น mini cos ทุกคนดูสิ เกิดอะไรขึ้นคะนี่ เกิดปัญหาอีกแล้วดูสิ มันเป็นหงิกๆอ่ะ เป็นเหมือนใบไหม้อะค่ะ เป็นหงิกๆข้างในอ่ะ แทบจะหมดเลยนะ ดูดูดูเขาเป็นนะ อันนี้เป็นสลัด เดี๋ยวเราก็เด็ดใบเขาไปทานกับสลัดเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมด <sighs> โอ้โอ ตังโอจมน้ำ โอ้ทุกคน ตังโอเราจมน้ำ วาย แย่เลยแบบนี้ อูอู อูอู เน่าไหมนี่ ไม่น่าเน่า โอ้ my god ไม่ได้ดู <laughs> รอดไหม <laughs> น่าจะรอดเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ใส่อันนี้แหละ เนี่ย ท่านใดมี มีความรู้นะคะ เรื่องสลัด mini cos ที่มันเป็นหงิกๆแบบเนี้ย เกิดจากอะไร ใครรู้ ช่วยตอบหน่อยค่ะ วิธีแก้ไขปัญหาอันนี้ทำอย่างไรนะคะทุกคน โอ้ย เห็นแล้วเพลีย ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ทิ้งภาระไว้ให้ผู้เฒ่านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักชีที่เราเพาะไว้ ก็รู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะ ก็ขึ้นอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเพาะไว้อย่างนี้แหละ ให้เขาเกิดในนี้แหละ <laughs> เราก็ดูแลในนี้เลยค่ะ แต่ขุยมะพร้าวน่าจะน้อยไปหน่อย ถ้าเราขี้เกียจรดน้ำเราก็ยกลงกล่องโฟมเลย อันนี้ก็เพาะแต่จำไม่ได้ว่าเพาะอะไรไว้นะคะ ไว้กับพื้นวางไว้กับพื้นเลย เพราะว่าไม่มีที่ไว้ ยังไม่ได้ทำโต๊ะเพาะให้เขาเลยนะคะ เดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาทำ โอเคค่ะทุกคน พาชมแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย